น้ำเย็นอยู่หั่นน่ะ เอ้าปิดประตูแล้ว
ปิดประตูแล้ว
ปิดประตูก็ไปเปิดประตู
เดี๋ยวเดี๋ยว น้ำก่อนนึงขอใส่ในรถอยู่
ก็ว่า ก่อนเลขออกนั่นหนูฝันว่าเราอันว่าพยาบาล มาอัน ซื้องัวมาให้หนู4ตัว ก็ว่าเราก็จมคือจั่งเราเคยจมแหมนั่นล่ะ
ฝันว่าพยาบาลนั่นซื้อว่าไม่ซี่โต
เออ แล้วบัดทีนี้เราก็เลยว่าอันสูนี่เฮ็ดซื้อหยังให้สูก็บ่เคยสนใจเนาะทั้งแม่ทั้งลูกเลาว่าให้หนูนั่น
อืม
หนูก็เลยว่า เอ้าก็เบิ่งนี่เด้หนูกำลังสิไปเอาไปล่ามหญ้าก็บ่รู้จักไปหามาให้มันกินต่อไปนี้กูสิบ่เฮ็ดนำสูแล้วเลาก็ว่าจั่งซี้แหม
อืม
เลาว่าให้หนูนั่น บัดทีนี้ก็ มันก็ฝันก่อนสิแจ้งเนาะหนูก็เลยสะเดิดขึ้นเอ้างัวอยู่ไสแล้วเอามาผูกไว้หน้าบ้านแหม4ตัว งัวตัวสีแดง
สองบ่
พยาบาล
ตอนฝันนี่ฝันพยาบาลก้อนแม่นบ่
แม่นจ้ะฝันเห็นพยาบาลก่อน
อืม
แล้ววัง 2-3 มื้อนั่นก็จั่งมาฝันว่า คือจั่งเพิ่นไปเบิ่งมวย เห็นนั่งเฮียงกันคือจั่งหน้านั่งเฮียงกันจั่งซี้ล่ะ
อืม
อืม
นั่งแล้วบัดทีนี้ก็เลยว่าปะหลามาเมียบ้านเถาะ เราเอิ้นหนูเราเอิ้นแต่หลาเนาะหลามาเมียบ้านบ่เมียบ้านโดนแล้วปะเฮามาเมียเถาะเลยว่าจั่งซี้เราไปเอิ้นหนูนั่น พ่อใหญ่ตองนั่น
อืม
ให้อันพยาบาลก็เลยว่าเอ้าอุ้ยคือพากันเมียไวแท้ พยาบาลก็มาเอ้าหนูว่าเอ้าสองคนนี่ไปพ้อกันแล้วบ่คือได้มานำกันหนูก็เลยว่าจั่งซี้
อืม
คือจั่งอยู่เรือนไผก็ว่าบ่รู้จักว่าอยู่เรือนผู้ใด
แพะเป็นผู้ว่าให้
พยาบาลเป็นผู้เอางัวให้
พยาบาลเป็นผู้ซื้องัวมาให้เอามาไว้หน้าบ้าน
แม่น แม่นเฮ็ดคอกไว้หน้าบ้าน4ตัว
สี่โต อ่า
แล้วก็ว่าแต่เลานั่นว่าหนูกับยายนางนี่บ่สนใจเลาว่าซื้อหยังมาให้ก็บ่สนใจ
ซื้อ อืม
บ่สนใจนำเพิ่นเลาเลยว่าเลาสิเซาเอามาให้แล้ว
อืม เอาพันงัวสี่ตัว
อืม
เอา เลาว่าคือเราว่าเราบ่ไปเลี้ยงว่าเราบ่ไปเกี่ยวหญ้าเกี่ยวหยังให้คือจั่งเลาเคยเว้าล่ะคือจั่งตอนเลาเป็นคนนั่นล่ะ
อืม
เลาเว้านั่น
อืม
เลาก็เว้าเลาก็จ่มไปของเลานั่นล่ะ
อืม
หนูก็เลยฟ้าวไปเอางัวออกไปล่ามสิเอาจุไปจูงงัวไปล่าม มันก็เลยสะเดิดตื่นแบบสิมาลุกมานึ่งข้าวพอดีแหมมันตี 4กว่าๆนี่ล่ะหนูก็เลยลุกเลย
อืม อืม
งัวก็เป็นสี่
ก็
อายุตอง42บ่
44จ้ะ
บ่ตอนตาย
ตอนมันตาย
42
ถ้าเราซื้ออัน
42ซื้อ 42
ซื้อ42 อัน
42กับ49คนตัวบ้านเลขที่ 9เนาะ
ตองมันบอกเลขแม่นแท้เด้อ
แม่น ก็ว่ายายตองนี่แม่นอยู่
แม่นแท้
งวดก่อนนี่ที่มันออก44นั่นมันเด้งขึ้นโทรศัพท์ยายนาง
อ่า
อืม
เด้งขึ้นเด้งขึ้น
ซื้อเลย42เลขตอง มันเคยมาบอกเลขข่อยดูแท้เนาะ <laughs> ถือน้ำมันเนาะมันตายแล้วเนาะถือผู้ละบักหลายหนึ่ง
แม่นหนูก็ถูกอยู่หนูก็ได้ลอตเตอรี่2ใบกับเงิน 100
เอามันก็ครบ2 ปีบ่มันครบ
ปีเดียวจ้ะ
ปีเดียวเนาะ
แม่น
เดือนสิงหา
ปี 3เดือน
เดือนสิงหาเนาะมันตายเนาะ
แม่น
โอ้บักตองตายก็ได้เงินหมื่น20,000พุ่นเด้อถูกเลข
เมื่อแก่ตายนั่น
อืม
บ่มันถือมาทุกคนบ่
มันออก42
ถูกเบิดซุคน
นอก 42
อายุมัน42พอดี
เขาเจ้าบอกหนูเอา43นี่แต่หนูบ่เอา
ก็ได้ลอตเตอรี่สองถือ
หนูไปซื้อได้หนูได้อยู่เตาง่อยพุ่น2ใบ
อันพร้อม อืม
พยาบาลเอางัวมาให้
แต่พยาบาล60
พยาบาลนี่
ก็ว่าเลข
61 61
อายุเพิ่น61ปี
เออ61
แต่ว่ามันบ่เกี่ยวกับอายุที่บัดนี้
ก็ว่าเลขหนูมักนั่นเลข 06เลข
เพิ่นเอางัวมาให้
เพิ่นเอางัวมาให้
ประจำตัวที่หนูมักเลขงวดนี่
เขาก็ตีงัวเป็นเลขเอาติ
ก็หนูบ่ได้ตีอันเกี่ยวกับเพิ่นเด้ก็ว่าเลขในใจหนูคือหนูมักนี่
เออ
มัก06บ่
06แม่นจ้ะตัว
อืม
เอา
เดียวนี่
06กับ42
06
เลขที่หนูมัก
อืม
บัดที่นี่อัน เพิ่นเอางัวมาให้ก็มักแหน่49
ตีเอา
งัว4 ตัวบ้านเลขที่ 9เนาะ
หนูคือตีบ่เป็นแม่น่ะ
อันที่เก้าบ่
ก็ว่าแม่นจ้ะบ้านเลขที่
บ้านเลขที่
โอ
เก้า
9งัวก็4ตัวก็ตี49เนาะ
้ เออเออแม่นคืออยู่
เออ
งัวนั่นงัวน้อยสองตัวงัวใหญ่สองตัว
ก็สิว่าบ่สนใจเห็นบ่ล่ะ
งัวสี่ตัว
เออเราว่า
งัว4ตัว
สิเซาเอามาให้ งวดก่อนนี่เราก็ว่าเอาจักรยานมาให้แม่นบ่หนูก็บ่ได้สนใจคือกัน
อืม
แล้วก็ 42อ่ะ 42 นี่อายุอัน
เออ 49 คืออยู่ อายุลูกเขยเพิ่น
ต๋อง อายุลูกเขย
พ่อเฒ่ากับลูกเขย
มันก็ว่าสองคนนี่มาพ้อกันหรอบ่คือได้มานำกันหนูก็
นี่เดี๋ยวเพิ่นมาให้โชคตอนนั้น
ว่าสิถามจังซี้นะ
มาสองคนเอาโลด
ก็ว่าเพิ่นแปลกแต่ว่าเรามาจมให้หนูว่าบ่สนใจจังซี้แหมบ่สนใจเพิ่น
กลับเอาเนาะ
ว่าเฮาบ่สนใจ
บ่เออว่าเราบ่สนใจว่าซื้องัวให้ก็บ่สนใจซื้อหยังให้ก็บ่สนใจจังซี้แหม
อืม
นั่นล่ะหนูก็เลยว่าจักสิตีตัวใด เออประจำมันไปนอนพุ่น หนูก็เลยว่าสิซื้อตัวใดเลขนั่น
42เอาจับ42โอ้จับเก้ากับสองมาใส่กันก็ได้
บัดแล้วมันงัว4ตัว เอามาผูกไว้หน้าบ้านบ้านเลขที่9เนาะ
อืม
จะตี49
มองอันมองหนูกวางน่าเห็นหนูกวางอันเงาอันผักขาอันพญเสี่ยงไว้บ่นั่นล่ะ
โอ้มึงหั่นน่ะ
หมองหั่นล่ะแม่นจ้ะ
ปลูกไว้หันที่โอ้
โอ้
นั่นล่ะเฮ็ดคอกงัวหม้องหั่นล่ะ
คันพ่อใหญ่วันมานี่ว่าง่ายๆโลดไทเฮาถือเลขโลด จักผู้ใดสิถือแล้วผู้ใดสินั่น
พยวันแต่เพิ่นเป็นอั่นคนเพิ่นก็บอกเลขแม่นอยู่เดะเนาะ
เห็นบ่มื้อเราตายอ่ะนะที่เฮาไปนั่งเฝ้ากะโลงเนาะ งวดนั้นก็ได้ติเห็นบ่ล่ะ
มันออกตัวใดเพิ่นตายนั่น46บ่
46มันออก 46
มัดได้ 300 เงินเนาะ
ฮะ
มัดได้300พุ่นเนาะ
งวดนั้น
300เงิน
งวดนั้น ได้หลายแท้ งวดนี้ บ่เป็น46ดอกสิเป็น49
พี่ว่าหนูบ่รู้จักว่าหนูสิตีตัว
หกกับหัวเนาะ
6กับ9 ก็ตัวเดียวกัน
ใด
หัวกับเก้าตัวเดียวกันเอาตีลังกาเด้อพี่น้องเด้อนะครับความฝันหลานสาวนะครับ
แต่ว่า 46 ออกไปแล้ว
46มันออกไปแล้ว49นี่ละเฮาคันผู้ใดบ่คักใจก็กลับหัวเอาเด้อครับเด้อ
แต่ว่าก็ 42นี่ล่ะมักอยู่ 42
42นี่อายุลูกเขยเพิ่นลูกเขยเพิ่นตายนะครับ
พ่อเฒ่าลูกเขยตายพ้อกัน
อายุ ตายไล่ๆกัน ไปพ้อกันจังใดอายุเพิ่น42ปี กันเพิ่นมานี่คนที่โชคดีโลดมื้อเพิ่นตายก็โชคดี42กันเห็นยามใดก็เลขออก42โลดนี่ นะครับ แต่ว่าเลข06นี่แม่นหลานสาวเพิ่นผู้เพิ่นฝันนี่เพิ่นว่ากันเพิ่นฝันเห็นพ่อเพิ่นเพิ่นสิมักเลขนี่โลด คือ06ว่าง่ายๆก็เลขประจำตัว แต่ว่าแอดมินตีไว้ก็คือ ลูกเพิ่นฝันว่าเอางัว ฝันว่าพ่อเอางัวมาให้4ตัวมาไว้หน้าบ้าน บ้านเลขที่ของเพิ่นนี่คือบ้านเลขที่9นะครับเป็นงัว4ตัวก็ต้องตีว่า49หรือสิเป็น44อีกอยู่บ่
<laughs>
<laughs> เลขสิมาคือเก่าอยู่เนาะ เอาพิจารณาเบิ่งนะครับผู้ใดตีฝันแม่นๆผู้ใดมีลัทธิการตีฝันแม่นๆก็คอมเมนต์มาใต้คลิปเด้อครับเด้อ คอมเมนต์มาใต้คลิปบอกกันนะครับแบ่งปันกัน
สวัสดีค่ะ
ความฝันนี่มันก็บ่แน่นะครับลัทธิของแต่ละคนก็ตีบ่คือกัน บางคนก็ฝันว่าหมาติดหมาถือด่างก็คือตี38ก็ถือนะครับ มันบ่แน่นอนมันลัทธิบ่คือกัน ก็เป็นความฝันนะครับเอาความฝันมาบอกสู่กันฟัง เอาขอย้ำตัวเลขให้ด้วยครับเด้อ ปฏิว่าคือว่าแวะๆแต่ตัวเลขคือว่าให้เบิ่งในตีเป็นตัวใดแน่นะครับ ตีเป็นตัวนี้แล้วครับเด้อ วันที่1พฤศจิกายน2566มาพิสูจน์กันครับว่าฝันหลานสาวมันสิแม่นบ่นะครับ มี06 49แล้วก็42นะครับ06 49 42งวดนี้สิได้เฮคือเก่านะครับคันเพิ่นฝันเห็นผัวเพิ่นยามใดนี่ได้เฮโลดเพราะว่าผัวเพิ่นตายตอนนั้นอายุ42ปี แล้วก็โชคดีกันหมดบ้านหมดเมือง นะครับเลขตัวนี้โชคดีกันหมดบ้านหมดเมือง งวดนี้สิโชคดีบ่มาพิสูจน์กันนะครับในวันที่1พฤศจิกายน2566นะครับ เอาให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงโศกๆมันๆร่ำๆรวยๆโอ้เสียงตึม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 จะไปฟ้อนใส่แต่แท้ บ่แม่นคันแลนไปบางหันบ่ โศกหมานโศกหมานครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ